แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะ
อืม
คือตอนนี้นะครับ ใครที่ติดตามสถานการณ์การเมืองเนี่ย เราก็จะเห็นพรรคการเมืองสีแดงเนี่ย ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ายังไม่ move on
ค่ะ
นะครับ คือเด็กวัยรุ่นใช่ไหมครับ อ้าว เวลาเขาเลิกกันไป เลิก เลิกคบกันไปเนี่ย เขาก็จะ move on กัน ต่างคนก็ต่างมีวิถีชีวิตอะไรกันก็ว่ากันไป
อืม
เพื่อไทยเข้าใจว่านะครับ ยัง move on ไม่ได้ <laughs> นะครับยังติดลมกับอำนาจ
อืม
ยังติดลมกับความเป็นรัฐบาลนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะนั้นแล้วเนี่ย จากบทบาทฐานะฝ่ายค้านเนี่ย ก็เลยถูกอำนะครับ แล้วก็ถูกมองว่าเป็นฝ่ายแค้นซะมากกว่า
อือฮึอือฮึ
นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมเรียนว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย ที่ตกต่ำถึงขีดสุดเนี่ย มันเกิดขึ้นในยุครัฐบาลเพื่อไทย อันนี้เราต้องพูดตามตามข้อเท็จจริง
อืม อะฮะ ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันชัดเจนนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สี่เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่รัฐบาลสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
ก็จะต้องมีภาระหนักในการอ่านใจกัมพูชา
อืม
แล้วก็มีมาตรการนะครับที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยนะครับ จะต้องมาอยู่ในเงื่อนไขที่ฝ่ายเราไว้วางใจได้
อืม